สวัสดีครับ มาพบกับ Honda Accord สองจุดศูนย์ eHEV นะฮะ Tech Sunroof ปี สองพันยี่สิบ คันนี้ราคาเราขายอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ ลูกค้าเครดิตดีจัดได้เต็มอะฟรีดาวน์ครับผ่อนอยู่ประมาณหมื่นแปดพัน ครับ แปดสิบสี่ งวดรถ เจ็ด ปี รถสวยมือเดียวป้ายแดงครับ ไม่มีชน เข้าศูนย์ตลอดเลขไมล์ห้าหมื่น กิโลเมตรเท่านั้น เบาะหนังสีน้ำตาล เบาะสภาพสวยไม่มีขาดไม่มีแตก พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน จอกล้องถอย navigator นำทาง เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า แอร์หลัง หลังคาซันรูฟรถสภาพใหม่กริบครับ สภาพพร้อมใช้งานน้องป้ายแดง ออกห้างหนึ่งล้านแปดวันนี้เหลือแค่หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทเท่านั้น รุ่นท็อปสุดเลยนะครับ เกียร์ออโต้เบรกมือไฟฟ้า จอกล้องถอย พร้อมกล้องมองรอบคัน เซ็นเซอร์รอบคัน ปุ่ม push start เลขไมล์ห้าหมื่นกิโลเมตรเท่านั้น book service ครบ เช็คศูนย์ตลอด สนใจดูรถได้ที่เขตตลิ่งชัน เส้นกาญจนาภิเษกกรุงเทพครับ สนใจโทร ศูนย์หกหนึ่ง สี่สี่สาม สองแปดสองเก้า รับประกันไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วมครับ